ข่าวประชาสัมพันธ์ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนเกษตรกรเข้าร่วมออกบูธจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ในกิจกรรม Fruit Festival Durian Buffet เทศกาลพายและทุเรียนบุฟเฟ่ต์ ณ ศูนย์การค้าธัญญาศรีนครินทร์ระหว่างวันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 11 มิถุนายน 67 รายละเอียดอุปกรณ์และสิ่งที่ศูนย์การค้าจัดเตรียมไว้ให้ 1 โครงบูธ 2x2 ม พร้อมป้ายชื่อร้าน 2 โต๊ะหน้าขาว 1 80x 0 75 ม 1 ตัวพร้อมผ้าคลุมโต๊ะ 3 เก้าอี้พลาสติกขาว 2 ตัว 4 จุดต่อปลั๊กพ่วง 1 จุดกำลังไฟ 220 วัตต์ ควรนำปลั๊กพ่วงมาด้วยเพื่อความสะดวกในการใช้งาน แชนเยเอสามารถแจ้งผู้จัดงานเพื่อพิจารณา ข้อปฏิบัติและรายละเอียดในการเข้าพื้นที่ 1 วันเวลาจัดกิจกรรม วันที่ 31 พฤษภาคม ถึง 11 มิถุนายน 67 เวลา 10 ถึง 19 นาฬิกา 2 สถานที่จัดงาน ลานกิจกรรมโอโซนสแควร์ชั้น G3 วันเวลาค่าพื้นที่เพื่อ set up วันที่ 30 พฤษภาคม 67 เวลา 18 ถึง 22 นาฬิกาและวันที่ 31 พฤษภาคม 67 เวลา 7 ถึง 10 นาฬิกา 4 ติดต่อแลกบัตรก่อนเข้าพื้นที่ที่ป้อมรปภอาคาร P โดยใช้สำเนาบัตรประชาชน หรือบัตรตัวจริงของผู้ที่ต้องเข้าพื้นที่พร้อมติดบัตร ในขณะปฏิบัติงานตลอดเวลา 5 รักษาความสะอาดบริเวณพื้นที่จำหน่ายสินค้าขยะทุกชนิดต้องใส่ถุงขยะมัดถุงให้เรียบร้อยและนำไปทิ้งในจุดทิ้งขยะ อาคาร B ทุกวัน 6 กรณีล้างของหรือจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีการใช้น้ำล้างทิ้ง ผู้ประกอบการสามารถใช้ห้องซักล้าง ซึ่งอยู่บริเวณห้องน้ำอาคาร A และอาคาร B ชั้น G7 ทางศูนย์มีจุดต่อปลั๊กไฟให้ 1 จุด ผู้ประกอบการสามารถนำปลั๊กพ่วงมาต่อสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ไม่เกิน 220 วัตต์ หากเกิน ต้องแจ้งประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า และกำลังไฟที่ต้องการส่งหน้า และปลั๊กพ่วงต้องเป็นปลั๊กที่ได้มาตรฐานมอกเท่านั้น 8 แต่งกายสุภาพระหว่างอยู่ในพื้นที่จำหน่ายสินค้า 9 กรณีต้องการติดต่อเพิ่มเติม สามารถประสานงานได้ที่คุณเกต 0925944604 คุณเมย์ 0841639233 ของอนัทวัฒน์ศรีทับทิม หัวหน้าศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน